เมื่อคุณพร้อมเข้าสู่โลกแห่งอิสรภาพที่แท้จริง นั่นคือเวลาของ 4Life ตั้งแต่เปิดตัวในปี 1998 4Life สร้างปรากฏการณ์การเติบโตที่มหัศจรรย์ ปรัชญาของ 4Life ร่วมกันสร้างสรรค์บุคลากร เป็นสิ่งเตือนใจพวกเราอยู่เสมอที่จะมอบให้กับนักธุรกิจทั่วโลกที่ร่วมเปลี่ยนสุดยอดผลิตภัณฑ์และแผนการตลาดที่ยอดเยี่ยมไปสู่การสร้างสรรค์ธุรกิจที่ไม่เคยหยุดนิ่งได้ ผลิตภัณฑ์ของ 4Life สร้างสรรค์บุคลากรได้อย่างไร
4Life คือวิทยาศาสตร์
ชื่อเสียงเทคโนโลยีและการวิจัยอันล้ำหน้าของบริษัท 4Life นั้นอยู่บนพื้นฐานของนวัตกรรมทางด้านวิทยาศาสตร์ของ Transfer Factor ผลิตภัณฑ์อันทันสมัยของ 4Life นั้นได้รับการยืนยันสิทธิบัตรซึ่งทำให้นักธุรกิจรายใหม่เข้าร่วมกับเราหลายพันคนในแต่ละเดือนและได้รับประสบการณ์อันดีเยี่ยมในการสร้างเสริมสุขภาพ เมื่อ Transfer Factor เป็นที่ต้องการและได้รับความสนใจไปทั่วโลกในปี 2006 เดวิด ลีสันบีผู้ก่อตั้ง 4Life และประธานบริหารได้รับรางวัล IN โบกินานานาชาติเป็นคนที่ 26 ในความเป็นเลิศด้านเทคโนโลยีชีวภาพ ซึ่งในปีเดียวกันนี้บรรณาธิการบริหารของนิตยสาร Total Health ประกาศว่าเดวิด ลีสันบีเป็นบุคคลแนวหน้าของศาสตร์แห่งระบบภูมิคุ้มกันเป็นเวลายาวนานกว่า 12 ปี
Transfer Factor คือการปฏิวัติด้านสุขภาพไม่มีอะไรทันสมัยไปกว่านี้
ไม่มีอะไรจะเปรียบเทียบกับ 4Life และ Transfer Factor ได้
แล้วโอกาสของธุรกิจ 4Life สร้างสรรค์บุคลากรได้อย่างไร
4Life คือความสำเร็จ
นักธุรกิจของ 4Life ได้รับอิสรภาพทางด้านรายได้ที่จ่ายผลตอบแทนสูงที่สุดแห่งหนึ่งในธุรกิจเครือข่าย โปรแกรม Power Pool และการท่องเที่ยวต่างประเทศที่ฟรีตลอดการเดินทาง จากสถิติการเติบโตของ 4Life นั้นสร้างแรงดึงดูดและการยอมรับได้อย่างต่อเนื่อง ในปี 2003 นิตยสารอิงได้ประกาศว่า 4Life เป็นบริษัทเอกชนที่เติบโตได้เร็วเป็นอันดับ 15 ของสหรัฐอเมริกา และ 4Life ก็ได้ทำสถิติการเติบโตของยอดขายในแต่ละเดือนอีกด้วย
4Life คือโอกาสที่แท้จริง
4Life คือการเติบโตไปทั่วโลก ปัจจุบันผมมีองค์กรมากกว่า 40 ประเทศทั่วโลก
ขอบคุณสำหรับโอกาสที่ดีเหล่านี้ พวกเราสามารถท่องเที่ยวไปทั่วโลกกับครอบครัว และได้รับประโยชน์จากการเดินทางทั่วโลก
ดิฉันรู้สึกตื่นเต้นอย่างมากกับ 4Life เพราะหลังจากได้รับอิสรภาพทางการเงินมาสู่ครอบครัวของเราทำให้เรามีโอกาสเดินทางไปทั่วโลก ไปสถานที่ที่เราไม่เคยไปสัมผัสมาก่อน
4Life ช่วยให้ผมและภรรยาประสบความสำเร็จได้มากกว่าในระยะเวลาอันสั้นมากกว่าธุรกิจอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำงานประจำ9โมงเช้าถึง5โมงเย็น
4Life สร้างสรรค์บุคลากรทั่วโลกได้อย่างไร
4Life คือการบริการ
ในเดือนพฤศจิกายนปี 2006 4Life ได้ก่อตั้งมูลนิธิ 4Life ขึ้นเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหากำไร เพื่ออุทิศให้กับงานการกุศลช่วยเหลือผู้อื่น ในทุกที่ที่มีนักธุรกิจ 4Life ดำเนินธุรกิจอยู่ ยกตัวอย่างเช่นการร่วมสนับสนุนครอบครัวที่ประสบภัยจากเที่ยวบิน 54 หลังเหตุการณ์วันที่ 11 กันยายน การช่วยเหลือความเป็นอยู่ให้เกษตรกรในฟาร์มของประเทศแอฟริกาใต้จากภัยพิบัติทางธรรมชาติ การบรรเทาผลกระทบจากลาคาซาโรซาดาและการช่วยเหลือเด็กกำพร้าที่ติดเชื้อ HIV ในสาธารณรัฐโดมินิกัน 4Life มีประวัติศาสตร์อันยาวนานของการรวมทีมนักธุรกิจเพื่อช่วยเหลือบุคลากรที่ยากไร้และไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ในทั่วโลก
4Life ยังให้ทางเลือกผมในการได้ช่วยเหลือผู้อื่นเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขา
4Life เติมเต็มชีวิตให้กับทุกคน
4Life เราสอนให้คุณรู้จักการบรรลุความฝันโดยไม่มีข้อจำกัด
ถ้าคุณกำลังมองหาบริษัทที่มีปรัชญาที่จะสร้างสรรค์บุคลากรโดยผ่านวิทยาศาสตร์ ความสำเร็จและการบริการ เราขอเชิญคุณเข้าสู่บ้านของเรา 4Life เพื่อเข้าร่วมกับนักธุรกิจหลายร้อยหลายพันคนจากทั่วโลกมาร่วมกัน
ร่วมกัน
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 สร้างสรรค์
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 บุคลากรไปด้วยกัน
กัน